สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากบริษัทเซราเซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องทำตรายางระบบ flash stamp นะคะ ชื่อรุ่น Dura Flash Machine ค่ะ เรามาดูรายละเอียดตัวเครื่องกันค่ะ ตัวเครื่องนะคะ ความกว้างของเครื่องจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนค่ะ ยาว ยี่สิบเก้า เซน ส่วนสูง สิบ เซนนะคะ น้ำหนักเครื่องประมาณ หก กิโลค่ะ เรามาดูด้านหลังของเครื่องนะคะ ปุ่มสีแดงที่เห็นนะคะ คือปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ เวลาเราเปิดเครื่องแล้วเนี่ยจะมีเรืองแสงออกมานั่นคือพร้อมการใช้งานแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ปุ่มสีเขียวนี้เป็นปุ่มเอ่อเวลาเราการทำงานของเครื่องนะคะ เราจะต้องกดปุ่มนี้เข้าไป ส่วนปุ่มปุ่มตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มเอ่อปรับความแรงของแฟลชนะคะ เรามาดูด้านบนของตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องนะคะ หลอดไฟที่เราใช้ทั้งหมด สาม หลอดนะคะ ใช้กำลังไฟทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ ตัวนี้นะคะเรียกว่าหลอดไฟแฟลชค่ะ ระบบการทำงานของมันนะคะ ต้องกดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ต้องยกตัวนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะได้ล็อกหน้ายางไม่ให้ขยับเขยื้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มตัวนี้นะคะ และจะใช้เวลาทั้งหมด ห้า วินาทีในการทำค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการทำตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ออกมาก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งค่ะ คือไม่ต้องมาเอ่อปั๊มถาดตัวนี้นะคะ สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำหมึกจะแช่อยู่ในเอ่อตัวยางอยู่แล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัวเครื่องทำตรายางระบบ flash stamp ค่ะ รุ่น Dura Flash Machine ของบริษัท เซราเซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ